เพื่อนบอกว่าซื้อรถคันใหม่ดีกว่ามาทำแบบนี้
จริงอยู่เรามีตังค์ซื้อรถคันใหม่ แต่ว่าผมคิดแบบนี้ว่าในเมื่อเรามีรถของเราอยู่แล้วเนี่ยแค่ว่าสภาพมันเก่าเราก็ทำให้มันใหม่ขึ้นมาได้มันมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ อย่าลืมว่าเราต้องใช้เวลากับมัน เราต้องให้ความสำคัญกับมัน ผมมีความสุขกว่า ที่ผมจะปั้นรถขึ้นมาใหม่อะครับ
สวัสดีครับผม S Moto Thailand ครับวันนี้ PS พามาดูของแปลกนะครับ ใครชอบของแปลกต้องติดตามทางเพจ S Moto Thailand แล้วก็ช่อง YouTube S Moto Thailand เท่านั้นนะครับ นี่ PS อยู่ที่ ร้านหม้อน้ำ oil cooler แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ แต่วันนี้ไม่พามาดูของแปลกที่มันเป็นหม้อน้ำหรือ oil cooler เรือนะครับ พามาดูรถครับ สายรถอยู่ตรงนี้แล้วครับผมสวัสดีครับผมชื่ออะไรฮะ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อช่างแต่ครับ
แป๊ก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 
ครับผม
แตรแบบนั้นเลย
ใช่ครับผม
ช่างแต่ที่บอกว่าพามาดูของแปลกนี้เราอยู่ที่ร้านของช่างแต่ใช่ไหม
ใช่ครับร้านโชคชัยหม้อน้ำครับ
อันนี้โชคชัยหม้อน้ำ
ครับผม
อยู่ที่ไหนโชคชัยสี่
ไม่ใช่โชคชัยสี่อยู่ตรงข้ามร้าน
ไม่ใช่ โอ้นึกว่าจะไม่รับมุก อยู่ที่หาดใหญ่
หาดใหญ่ครับผม
ครับผมของแปลกที่ว่าไม่
ไม่ได้มาพามาดูหม้อน้ำหรือว่า oil cooler
ใช่พามาดูหม้อน้ำข้างหลังนะ
ครับ
ดูอะไรอ่ะของแปลกที่ว่า
วันนี้ก็เป็นรถครับเป็นรถ4จังหวะนี่แหละครับ แต่ว่า
เดี๋ยวนะ
มันแปลกที่มัน4+2ครับผม
4 บวก 2เป็น 6รถ6จังหวะ
ใช่ครับ 6จังหวะครับผม
Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
เป็นรถคันแรกเลยครับ เก็บตังค์ซื้อเองแล้วก็จอดทิ้งไว้ประมาณ2ปี สนิมเต็มเคอะอยากย่ายไม่ต้องพูด ผมมีความคิดว่าอยากจะได้รถใหม่สักคัน ผมว่าเอ๊ะรถในเมื่อรถเรามีอยู่แล้วเนี่ย เราจะเอาตังค์ไปซื้อรถใหม่ทำไม อยากจะได้รถ2จังหวะสักคันนึง
ครับผม
แต่ในเมื่อเรามีรถอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเอาเครื่อง Dash มาแขวนในรถคันนี้ครับโซนิก
คันนี้คือ Sonic ครับท่านผู้ชมเป็น Sonic 2จังหวะอยากแปลกเหรอ
อยากแปลกครับ แหวกแนวไม่เหมือนใครดี
แหวกเยอะเลยแหละ
แหวกเยอะเลยครับ
<laughs> ต้องใช้มือแหวก
ใช่ครับ
<laughs> ทำเองไหมครับคันนี้
ทำเองทุกอย่างเลยครับทั้งคันตั้งแต่รื้อโครงออกมาทำสีอะไรทุกอย่างเลยครับ
ทั้งคันเลยเหรอ วางเครื่องก็ดูจาก YouTube
ดูจาก YouTube ครับ แล้วก็ผ่าเครื่องอะไรก็ดูจาก YouTube เลย
โอ้ยแล้วพื้นฐานช่างเขามีไหมเนี่ยโอ้ตรงเป๊ะครับ ดูนะ ไม่ให้กินข้างใดข้างหนึ่งแน่นอน
ไม่มีครับตรงเป๊ะแน่นอน
โอ้โหอ้าวช่างแต่เรามาดูรถกันเลยดีกว่า
ครับผม
คันนี้โปรเจกต์นี้หมดไปเท่าไหร่
4ต้นกลางๆครับ
ชีซื้อรถใหม่ได้เป็นคันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพื่อนอะไรก็บอกอย่างนั้นแหละครับ
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีเสียงรถเข้านิดหนึ่งนะครับก็จะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะฮะอ่ะช่างแตร
ครับ
แน่นอนแหละข้างบนนี้เป็น Sonic แน่นอน
โซนิกแน่นอนครับ
เป็นอย่างอื่นเป็นไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้พี่งงเลย
ไม่ได้ครับ ครับ
ระบบไฟ
ระบบไฟก็ เปิดได้ปกติเลยครับ
เดี๋ยวนะ
ติดปกติไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวปกติเลยเหรอ
ปกติครับไฟสูงไฟต่ำได้หมด
ปกติเลยเหรอ
ครับ
มี off run ด้วย
มี off run ด้วยครับเผื่อลูกติด
เผื่อลูกติด
ใช่
กันไว้กันไว้
กันไว้
กันไว้โอเคแล้วก็ต่ออันนี้เป็นไฟของแดดเลย
ชุดไฟยกแดดมาหมดเลยครับเป็นแดดนิวครับ
ชุดไฟก็ไล่เองด้วย
ไล่เองด้วยครับ
อ้าวต่อเลยครับอ่ะมือคัดฝั่งนี้
มือคลัตช์เป็นโดนิโน่ครับ
โดมิโนนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะไล่มาเรื่อยๆ
แล้วก็ไล่น็อตเลด
ทั่วไป
ครับทั่วไปครับ
อันนี้โหลดลงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ลดลงประมาณ2 นิ้วครับ2 นิ้ว
2 นิ้วนะฮะ
ครับผม
ฝั่งนู้นนะครับ
ปั๊มบนเป็นปั๊มบนเดิม Sonic แล้วก็มาพ่นสีใหม่
พ่นสีแดง
ครับผม
<laughs> ทำเอามันเลยเนี่ย
แปลกนิดนึงครับ
แต่เดิมของเขาใช่ไหมฮะ
เดิมของเขาเลยครับเดิมติดโครนิกเลยครับ
เดิมโซนิกเลย โอเคประกับอะครับตั้งแต่
ครับ ประกับเป็น ประกับโมลินครับโมลินแท้อันนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยออกรถแรกๆมาได้ปีหนึ่งครับแล้วก็เก็บไว้ครับแล้วก็มาเปลี่ยนน็อตใหม่
โอ้โห งานแล
อันเลย
สมัยนั้นเท่าไหร่เอ่ยถ้าบอกโวลินแท้
สมัยนั้นผมตัวนี้ผมโดนไปประมาณ 1,400 ครับตอนนั้น
สมัยนี้เท่าไหร่เคยเช็คไหม
สมัยนี้ผมไม่เคยเช็คนะครับแต่ว่าสมัยนี้รุ่นนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ
แต่น่าจะไกลนะ อ๋อโอเคครับแต่ใช้ดีนะ
ใช้ดีครับ
ไล่น็อตเลดนะครับเป็นน็อตนี่ใหม่เลยครับผมไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนี้เลยครับอ่ะ
ครับผม
ดุม
ดุมแท้แล้วก็ชุบโครเมียมครับดุมแท้ Sonic เลยชุบโครเมียมใหม่
สายโครเมียมก็มาครับฝั่งนี้
ครับล้อคอมดาว
เป็นสีเงิน
ครับผม17 ยาง
งานเก่าไหมเนี่ยเก่าเก็บไหมเนี่ย
อันตัวเก่าเลยครับ
นั่นไง
ประมาณก็ตั้งแต่ ออกรถมาแรกๆเหมือนกันเมื่อปี52ตัวนี้จะเปลี่ยนล้อเป็นคอมดาวตัวนี้ครับอันเก่าเลยยาง
ครับผม
45/90
อยากเล็กเวอร์
ครับ
ทำไมเอาเล็กจังอ่ะ
ผมว่ามันดูเฟี้ยวดีครับ
ฮะ
<laughs> ดูเฟี้ยวดี
เพียวดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ล้อหน้าเล็กไม่เป็นไร
ครับ
ล้อหลังต้องใหญ่ไว้ก่อน
ครับใช่ครับผม
<laughs> โอเคเอามีวัดไมล์เรียบร้อยนะครับ
ครับมีวัดไม้ใส่ครบครับ
ครบๆเลยนะ
ครับ
คันนี้เอาจริงๆวิ่งแล้วสั่นหรือเปล่า
ถามว่าสั่นไหมมันก็สั่นนะครับช่วงความเร็วที่ประมาณ140นะครับมันก็เพราะว่าหน้ามันเบาใช่ครับ
104 เลยเหรอ โอ้โหหน้าไมล์นะ
หน้าไมเลยครับไม่ได้
หน้าไมล์นะครับ
GPS หน้าไมเลย
โอเค เอาเดี๋ยวค่อยเรามาพูดถึงเชิงครับ
ครับ
ผมอยากจะหาความรู้เหมือนกันเพราะว่ารถ PS เองเป็นเทน่าใส่เครื่อง RGV
ครับ ครับผม
โคตรจะมีอาการเลยเวลารอบสูงๆ
ใช่ เพราะว่ารถมันเบาหน้ามันเบามาก
ใช่
ครับ
อยากจะถ่วงแบบลูกตุ้มสักแบบ2 ลูก 3 ลูกนะ
ครับ
โอเคครับโช้คครับ
โช้คแท้ Sonic ครับ
อันนี้เดิมไหม
เดิมเหมือนกัน
เอาไป
ทำใหม่บิ้วใหม่ครับผม
พ่นสีใหม่ บิ้วใหม่นะครับ
ครับ
อันนี้หม้อน้ำอ่ะ
หม้อน้ำ CBR
CBR 150
ใช่ครับ
เบิกใหม่
เบิกใหม่ครับ
เพื่อแดดเลย
ครับ
<laughs> จริงๆของโซนิกก็น่าจะเก่าแล้วมั้งเนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอ้โหดูมันจะโล่งๆหน่อยนะครับไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ผมเลยอย่างชอบรถแปลกๆเนี่ยทางของผม
ครับ
อ้าวฝั่งนี้ครับชุดเกียร์โยงครับช่างแต่นั่งเลยครับ
ครับผม
ชุดเกียร์โยงครับ
ชุดเคโยงเป็นของโบชิครับ
บูชินะครับผมเท่าไหร่เอ่ย
ครับผม ตัวนี้ได้มา850ครับ
850 บาท
ครับ
เอาไล่ไปเลยครับ
สวิงอาร์มของเครื่องตากี
ครับผมแหมเขาเล่นรถ เรื่องตาคลีเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเลย
ใช่ ใช่ครับอันนี้ได้มา1,200 กว่าบาทนี่
อันนี้เป็น arm ของอะไร
เป็น arm ของ Sonic เลยครับยืด 2 นิ้ว
โซนิกเลย ยืด2 นิ้วด้วย
ครับผม
ดูยาวเนาะ
ดูยาวครับต้องการให้รถมันยาวอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราออกตัวเนี่ย มันกลัวมันหัวมันจะ เชิดขึ้นมาครับ
เราน่าไปแซดสักรอบนะช่าง ของช่างเอา
<laughs>
Sonic เอา Sonic เครื่องแดดไปของพีเอสเอาเทน่าเครื่อง
ครับ
RGB ไปสนามเนาะ
<laughs> น่าจะมันนะ
มีสัก EP นะ
ได้ครับ
ลองดูรถเดิมๆเราจะวิ่งหรือเปล่า
ลองดู ลองดู
<laughs> จะกล้าขับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนะพี่ว่าโซ่มันยาว
ยาวมาก
มากกว่าปกติไหม
ใช่ครับ
ยาว
ครับผม
ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
โซ่ครับ โซ่เป็น138 ข้อครับ
อู้
ครับ
138เลยเหรอ
ใช่ครับสเตอร์หน้า14สเตอร์หลังเป็น32
อันนี้ไล่แล้วเรียบร้อย
ไล่แล้วเรียบร้อยครับสเตอร์เป็น420
คิดว่าจบ ครับผม
ครับ
โอเคบังสเตอร์หน้านั้นของแดดเหรอ
บังสเตอร์หน้านี่ของแดดครับ
แปลงใส่
พอดีเลยครับไม่ต้องไม่เข้าเฉยเพราะว่าผมก่อนจะแขวนเครื่องผมจะวัดระยะ
เข้าเฉยไม่ต้องแปลง
ตรงนี้ไว้ไม่มีการตัดครับมันจะพอดีเลย
โอเค
ใช่เนี่ยสาเหตุที่สเตอร์มันจะยาวนิดนึง
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวเราเข้ามาดูเชิงเทคนิคกันนะครับว่ามีอะไรก็โช้คหลังอะ
โช้คหลังเป็นงานทั่วไปครับ
ในต้นนะเหมือนอารมณ์ในตอนสักอย่างนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ข้างหลังมันก็คือ Sonic อะครับท่านผู้ชมโซนิกเลย
ครับข้างล้อหลังเป็นขอบ18เป็นของอาร์กอน
ลงโหยางใหญ่นะเนี่ย
ยาง 18 ใช่ครับเป็นยางฮัตโปโล250
งานใหม่กับงานเก่า
ใช่
ทางโน้นงานเก่าเก็บ
ใช่อันนี้เป็นงานใหม่เอามาฟิวชั่นกัน
อันนี้งานใหม่ ยาง ไซส์250เลยนะครับท่านผู้ชมไซส์
ครับ
PS เลยอ่ะ
ครับ
จริงๆน้องเขาไม่ได้อ้วนนะฮะแต่ต้องการยึดเหรอโหถ้าแกอ้วนแล้วพี่เอาอะไรเนี่ย
อ้วนครับ
<laughs> โอ้โห โอ้ล้อมันออกมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ เหลื่อมออกมาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม เหลื่อมออกมาเลยนะฮะ
ครับผมเนี่ยผม ยังอยากจะเจาะให้มันยืดออกไปอีก
โอ้โหเพื่อ <laughs> จะทำเป็นแดกเหรอฮะ อันนี้เป็นงานช้ำมาหรืองานสร้างเอง
คันช้ำนี่ผมสั่งมาครับสั่งในลาซาด้ามาตอนนี้
สั่งมาพิเศษ อ๋อ
ครับ100 กว่าบาท
ครับผมจริงๆโซ่ต้องเป็นโอซากิสวย
ใช่ครับแต่ว่าเนี่ยที่แรกผมว่าจะเอาเป็นโซ่สเตอร์ T15แต่ว่าผมกลัวว่าน้ำหนักมันเยอะน้ำหนักตัวผมเนี่ยมันเยอะครับ
ครับ
ผมกลัวว่ามันจะ
โอ้
ไม่ work อ่ะ
พูดเรื่องน้ำหนักแล้วเคืองมากเลยอะ
ใช่ใช่
<laughs> โคตรเคืองเลยอ่ะดุมเป็นดุมอะไรนะพี่ลืมถามข้างหลัง
ดุมตัวดุมหลังเป็นเว็บ110แท้เบิก
เบิกใหม่เลย
ครับ ครับ
เจ็บนะพี่ว่าแต่ละชิ้นน่ะกว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเลยอย่างเงี้ยแพงมากครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
บูทนู่นบูทนี่
ใช่ครับ
บูทนี่ก็ตัว104 105 106 107แล้วแต่เกรดอีก
มีอยู่แล้วครับใช่ครับ
แพงครับแพง
แล้วก็สเตอร์ก็ไล่น็อตเลส
เพื่อนยังบอกเลยครับซื้อรถใหม่ไม่ดีกว่าเหรอประมาณนั้น
ใช่ครับ
อ้าวพี่ขอดูหน่อยถ้าบอกว่าวางเครื่องของแดด
ครับ
ช่างแต่
ครับผม
จุดยึดตรงไหนที่สร้างขึ้นมาใหม่
จุดยึดนะครับ จุดยึดตัวแรกเลยที่สร้างขึ้นใหม่ๆก็คือจุดยึดหูบนตรงนี้ครับหูบน
เดี๋ยวนะอ้าวโอเค
ครับ อยู่ข้างใต้นี่
อาชีเลยครับเห็นอยู่อ้าว
ครับอันนี้ครับผมอาศัยแบบว่าตัดหูเดิมของ
ไปเลย
Sonic แล้วก็ย้ายตำแหน่งให้มันมาพอดีกับหูเครื่องแดดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกันครับโดยการใช้เหล็ก
เพิ่มรู
เพิ่มรูแล้วก็ใช้เหล็กประมาณหนาประมาณ3 มิลเชื่อมด้านในเพื่อ
โอเค
ครับยึดตำแหน่งที่ 2แล้วก็ตำแหน่งที่3ก็ด้านล่าง
ครับผม โอเค
ใช้เหล็ก3 มิลเหมือนกันเชื่อมแล้วก็ยืดออกมา แล้วก็ก่อนจะยึดก็คือผมจะใช้เป็นปั๊มไฮดรอลิกอะครับปั๊มเครื่องเพื่อตั้งศูนย์ให้มันหน้าสเตอร์หน้าหลัง
ครับผม
มันได้มีศูนย์ที่พอดีกัน
อ่า
ครับ
ก็คือเวลาวางเครื่องนี้
ใช่ครับ
โอ้โหยากนะเอาจริงวางเครื่องนี้ยากมาก
ยากครับยากครับเรื่องเวลาตั้งศูนย์สเตอร์หน้าหลังเนี่ยครับ
ยากโคตร
ใช่
เนี่ยครับท่านผู้ชม ตรงเลยนะ
ครับ ตรงครับเพราะว่าไปดูบางโคนหลังได้เลยครับมันจะตรงพอดีเลย
ไม่กินฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นอน
ไม่ มีครับ
ก็แค่3จุดใช่ไหมครับ ที่หลักๆเลย
3จุดครับ 3จุดแล้วเพราะเครื่องมันหูเครื่องยึดมันก็มี3จุดอยู่แล้วครับ
โอเค แข็งแรงแน่นอนแหละ
แข็งแรงแน่นอนครับ
เพราะตัวนั้นถึงเราเจาะรูแต่มันก็เป็นโครงแดดเนาะ
ใช่ครับเจาะผมเจาะรูของโครงเดิม Sonic แล้วก็เชื่อมโครงเดิม
อ๋อตรงเดิมผมขอโทษนะ
Sonic แต่ว่า
ผมไปแดดแล้ว <laughs> ตอนนี้
โค รงหูเด็ดไม่ได้เจาะอะไรเลยเครื่องแดดเดิมๆหมดเลยแล้วก็เชื่อมดักข้างในอีกทีหนึ่ง
ครับผม พี่เชื่อว่ามันเป็นแดดแล้วไง พี่ก็เลยพูดแดด <laughs> ประมาณนั้นครับ
ครับผม
อะไรอีก อะไรอีก
ก็ทีนี้ก็เรื่องปั๊มทูทีก็อุด
ตัวที
เลยไม่ใช้ใช้ผสมถังเอา
ผสม กะได้เหรอ
กะได้ครับก็ ผสม40 ซีซีต่อน้ำมันครึ่งลิตร
โอเค
ครับ
แม่น <laughs> ตามนั้น
ครับ
อุดเลยนะฮะ
อุดเลยครับ
อันนี้มันมีที่อุดโดยเฉพาะหรือว่าไป
ใช่ครับที่ ตัวนี้ไป milling มาครับ
บิลลิ่งมา
ใช่ครับ
ตัวนี้งานมือเท่าไหร่เนี่ย
อันมือผมตัวนี้ผมโดนไป380 บาท
แต่ของมันต้องมีเนาะ
ของมันต้องมีครับ
ไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ
ได้ครับ
เป็นไง โอ้โห ทำไมดูไกลมันเหมือน อารมณ์แบบลางๆงี้ อารมณ์เหมือน JR เลยว่ะ โอ้โห ส่งโค้ดให้ จะเรียกมันว่าอะไรเดีย
เป็นโซเดตแล้วกัน
โซเดต มันมีโซน่าแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้โซแดด
ครับผม
แปลกๆดีว่ะโอเคช่างแตร
ครับ
พี่ขอดูปั๊มหน้าก่อนดีกว่าเอา
ปั๊มหน้าแท้ติดรถ Sonic ครับ
เดิมๆไล่น็อต
เดิมๆไล่น็อตเลดครับ
จานเดิม
จานเดิมติด Sonic ด้วย
ดุมเดิม
ดุมเดิมเน้นของเดิม
ชุดสี
ชุดสีก็คือชุดสีเบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่อ้าวท่อและท่อสำนักไหนเนี่ย
ท่อเป็นท่อข้างผมตอนนั้นผมซื้อมาลองอะครับแล้วก็ตอนแต่จะมีโปรเจกต์เปลี่ยนอยู่ครับ
ครับ
ใช่เอามาลองใส่ไปก่อน
พี่เคช่างนัน
<laughs> ครับ
นันท่อซิ่ง
ครับผมก็ดูอยู่เหมือนกันครับ
จบเชื่อพี่
ครับคันสตาร์ทเป็นของ NSR
ครับผม เอาของเขาสิ
ครับ
ฝั่งนี้ครับมือลงมือลิงฮะ
มือลิงงานทั่วไปครับ
ทั่วไป
ครับผม
ทรงแปลกดีครับท่านผู้ชมแปลกดีทำสเปคลูกอะไรช่างแต่
เป็นลูกเดิมครับ TZR เดิม
อะไรนะ
ลูกเดิม TZR
ลูกเดิม TZR
ครับผม
ไม่ใช่เดิมแดด
ไม่ใช่เดิมเด็ด
<laughs> เดิม TZR
ครับท่อนล่างเดิมครับแต่ว่าฟิตใหม่
ครับ
แล้วก็คาบูเคเหลี่ยม30
คาโบแอบไว้ไหนเนี่ย
แอบไว้ตรงกลางด้านในเนี่ยครับ
กล่องล่ะครับ
กล่องเป็นกล่อง LS New ครับ
LS New
แท้ครับ
เอาจริงเวลาขับไปถนนอย่างเงี้ยคนงงไหมคนที่เล่นรถผมพี่ว่ามีงงบ้างแหละ
มีงงแล้วก็มีเจอแบบพวกรุ่นพี่เขาถามนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันนะครับ
ประมาณไหน
ถามว่า Sonic แล้วทำไมเสียงแบบนี้ทำไมท่อมันอยู่แบบนั้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่เขาไม่ได้เล่นรถเขาก็จะถามอารมณ์ประมาณนี้แหละ
ก็ไม่ได้เล่นรถครับใช่ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมเสียง Sonic เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
พอดูเครื่องแล้วบอกว่าอะไร
ก็บอกว่า Sonic วางเครื่องแดดครับ
แล้ว
แล้วเขาก็ว่าเอ้ามันวางได้ด้วยผมก็บอกว่าก็เนี่ยครับวางอยู่ใช่
วางแล้ว <laughs> โอเคนี่ติดสติกเกอร์ด้วยครับเพิ่มพลังโม้อันนี้ปกตินี้ประมาณ12ม้าได้ไหมม้า 12ตัว
ประมาณเหรอ ได้ประมาณได้ครับ
ได้นะ
ครับแต่ว่าสติกเกอร์มาเนี่ยเพิ่มไปอีก80
ติดเข้าไปอีก เพิ่มอีก 80พลังโม้ด้วย <laughs> อันนี้เป็นสติกเกอร์รุ่นแรกนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม
รุ่นแรกจริงๆงาน rare item เลยครับ ปกติจะไม่ค่อยทำนะฮะรุ่นนี้อยากให้มันเป็น rare ดูรวมๆรถของช่างแต่กันเลยครับท่านผู้ชมเป็นไง ถ้าเกิดมีคนสะกิดทาง Facebook ว่าโอ้โหช่างแต่ผมอยากได้เหมือนพี่ว่ะทำให้หน่อยสิอะไรเงี้ยรับทำไหมหรือไม่รับ
ผมจะแนะนำครับว่าทำตรงจุดไหนจุดไหนผมจะแนะนำหมดเลยแต่ว่าถ้าจะให้ผมทำไหมผมคงไม่รับครับ
แต่ไม่รับ แต่ปกติเรารับอะไรอยู่
แต่ผม ปกติผมทำงานเกี่ยวกับหม้อน้ำแล้วก็ cooler เรือประมงอะไรเงี้ยระบบพวก
โอ
oil
้
oil แมคโครอะไรเงี้ยครับ
โอเครถกระบะซิ่งทำไหม
รถกระบะซิ่งไม่ได้ทำครับทำหม้อน้ำกับเป็นหม้อน้ำเรือประมงโดยตรงครับ
เรือประมงเจาะจงเลยเหรอฮะ
เจาะจงเลยครับ
ผมเป็นอาชีพเฉพาะมากเลยนะถ้างั้น
ใช่ครับ
ไปเห็นแนวทางอาชีพนี้จากไหน
จากลุงเนี่ยครับแต่ว่าก็เปรียบเสมือนเป็นป้าครับเป็นพ่อคนหนึ่งผมอยู่กับแกตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แกเป็นคนทำเกี่ยวกับอยู่แถวแม่กลองเลยก่อนทำอาชีพนี้แหละครับทำเกี่ยวกับเรือประมงเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่นี่ละ20 กว่าปีแล้วผมก็ทำกับแกก็เนี่ยประมาณผมทำกับแกมาประมาณ17 ปีแล้วครับ
แล้วฐานลูกค้าเราเยอะไหม
ฐานลูกค้าครับก็มันมีลูกค้าประจำอะครับมีตลอดเลยครับมีตลอด
ตั้งแต่ อ๋อ
แต่ว่าพอมาช่วงโควิดที่เข้ามาเนี่ย 2-3 รอบเนี่ยพี่
เรือไม่ค่อยได้ออก
เรือไม่ค่อยได้ออกอีกอย่างน้ำมันแพง
ครับ
เพราะว่าออกเรือไปทีมันไม่ได้ใช้น้ำมันแค่100-200 ลิตรอะครับมันใช้เยอะมากแล้วก็งานมันก็จะ
ครับ
drop ไปนิดนึงแต่ว่าฐานลูกค้าเก่าที่เขามาทำเขาก็ยังมาทำอยู่นั่นแหละครับแต่ว่างานมันอาจจะน้อยลง
แล้วส่วนใหญ่เขามาทำอะไรช่างแต่
นี้ครับ
อันไหนของเรือ
ครับผม
เฮ้ยแปลกไปอีก เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นของเรืออันนี้มาจากระนองนะครับอันนี้ก็ส่งมาจากระนองครับ
เฮ้ย นี่หม้อน้ำเหรอฮะ
หม้อน้ำเรือครับระบายความร้อนเครื่องเรือครับ
แล้วเขามาซ่อมปกติเขามาซ่อมอะไรฮะเนี่ย
ก็คือมันมีอาการรั่วครับแล้วก็เอามาซ่อมมาหล่อหน้าใหม่เปลี่ยนหลอดใหม่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้มาจากดอนสักตัวนี้
อันนี้ก็หม้อน้ำ
หม้อน้ำเรือเหมือนกันเป็นเรือขุดครับ
อันนี้มาจากสุราษฎร์ดอนสักบ้านพีเอสเองนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ผมมาไกลเลย
ใช่
แต่อาชีพนี้คือสืบทอดกันมายาวนานแล้วจริง
ยาวนานแล้วครับ
พี่คิดถึงอะไรรู้ไหมครับช่างแต่
อะไรครับ
ปืนที่แบบ
ปืนกล
ปืนกลอะไอ้ที่หมุนๆได้อะ
ใช่ ครับ
เฮ้ยเหมือนไม่ใช่นะหม้อน้ำเรืออ่ะโอเคพักหม้อน้ำเรือไว้ก่อนเดี๋ยวเราขายของท้ายคลิปให้นะฮะโอเคครับเรามาฟังเสียงเจ้าตัว
ครับ ครับผม ครับ โซเด็ด
โซแดดโอ้โหเรียกยากว่ะ โซแดดกันเลยครับ เขาบอกว่าฟังได้ประมาณหนึ่งไอ้ผมก็คิดว่า
ครับ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนี้อันนี้เขาเรียกเป็นประมาณหนึ่งแล้วฮะ
อ๋อ
ประมาณมาก
พอดีเกรงใจข้างบ้านเลยครับนี่เกรง
ครับผมถ้าไม่เกรงใจขนาดไหนครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหเสียงเอาเรื่องนะ
ครับ
เสียงจะออกแหลมแหลม
แหลมๆนิดนึงครับ
แหลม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 นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าได้ท่อนานนิดมาโอ้โหพอเลย
โอ้
พอเลยนันดอซิ่ง
ครับผมครับผม
โอเคประมาณนี้ครับ
ครับ
ถาม top speed หน่อย
เมื่อวานเลยพี่ประมาณสัก เกือบโลครับ
ครับ
ก็ติดไฟแดงพอดีก็เลยลองดู
ออกตัวเลย
ออกตัวดูก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ
อ่ะชี้ชี้ชี้หน้าไม่
150นิดๆนะครับแล้วก็มันเบาหน้ามันเบามากล้อมันแทบจะไม่ค่อยติดพื้นแล้วครับก็เลยยกคันเร่ง
มีอาการหน้าไฟ
น่ะมันสายๆอย่างเนี้ยใช่
เหมือนกันเหมือนกัน
ผมก็เลย ผ่อนคันเร่งดีกว่าเพราะว่าดูแล้วน่าจะอันตรายแล้ว
ครับ อันตรายครับอย่างนั้นนะ
ครับ
แดดมันเดิมๆมันก็แรงอยู่แล้วครับแล้วเขาไปเพิ่มไซส์เพิ่มลูกกล่องนู้นกล่องนี้เข้าไปโอ้ไม่ต้องเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
จริงๆถ้าวิ่งก็108ก็ยังได้เลย106ก็ยังได้เลย
ผมคิดว่าน่าจะได้ครับได้แต่ว่าเอา
กล้าไหมล่ะ
นั่นเลยมันอยู่ที่กล้าไหม
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
สุดจริงครับท่านผู้ชมผู้ชายคนนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่สิ้นเปลืองไร้สาระ
ใช่ครับ
เก็บเงินเก็บทองไว้ดีกว่า
ใช่ใช่
4-5 หมื่นในสมัยนี้มันคือเงินแสนเลย
จริงครับจริง
บางครั้งความชอบของคนเรานะฮะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ ผมว่ามันเป็นคุณค่าทางใจมากกว่า
ครับ
ผมไม่ได้ไปซีเรียสตรงเงินที่จ่ายไปตรงนั้นหรอก
ครับ
แต่ความสุขที่เราได้มาแล้วก็เราก็ภูมิใจตัวเราด้วยว่าจากที่เราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยว่าเราทำขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับ
สุดท้ายฝากร้านหน่อยครับ
ครับก็ฝากร้านโชคชัยหม้อน้ำนะครับซ่อมหม้อน้ำรถยนต์แล้วก็ cooler เรือประมงแล้วก็ oil cooler ไฮดรอลิกครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ทาง Facebook ช่างแต่โชคชัยหม้อน้ำครับแล้วก็เบอร์ติดต่อ
ครับ
0881845511 ครับ
พิกัดตรงข้ามก็คือ
ตรงข้ามลานพระรูปโล5หน้าสวนสาธารณะหาดใหญ่ครับ
ตรงนี้เลยครับเห็นป้ายไม่ยากครับโชคชัยหม้อน้ำนะครับท่านผู้ชมอ่ะช่างแตรขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ S Moto Thailand ครับอยู่กับช่างแตรแล้วก็โซ
ตรงนี้เลยครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ แดด
ไม่ใช่สิ
โซแดดโซแดด
<laughs> แล้วก็อยู่กับโซแดด คันสวยคันนี้ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ